นี่ฮะแผนที่เนี่ยในแต่ละส่วนที่สำคัญที่เราจะต้องรู้ต้องทราบนะครับผมเขาจะบอกว่าแผนที่เป็นแผนที่ประเทศไทยนะ1ต่อ 50,000 อันนี้เป็น WGS 84 WGS 84 คือ Datum มันนะครับ Datum คืออะไรก็เดี๋ยวอธิบายละเอียดอีกทีนึงก็คือว่ามันจุด เขา reference น่ะมันต่างกัน มันก็อย่างเช่นที่ประเทศไทยเราใช้ก็ จะเป็น WGS 84 ในแผนที่ L7018 นะครับจำไว้ให้แม่นนะครับWGS 84 ใช้ใน เดียวกับแผนที่ L7018 นี่นะครับผม ดูตรงนี้นะฮะ L7018 ตรงศรผมชี้เนี่ย อันนี้เป็นของอำเภอสอยดาวนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมว่าเนี่ยผมพยายามหาเหตุและผลในพื้นที่ที่มีปัญหามาให้ อันนี้แผนที่ระวาง 54353 นะครับ แล้วมันจะมีสีระวางนะครับผม ในเลขชุดหนึ่งเนี่ย5435 เนี่ยมันจะมี 54351 ลงมาข้างล่างตามเข็ม นาฬิกาเป็น 54352 ในแผ่นนี้นะครับ มาทางด้านซ้ายด้านใต้นะครับ จะเป็น 54353 แล้วอีกบนอีกแผ่นเป็น 54354 นะครับผม แผ่นนี้คือ 54353 อยู่แผ่นทางด้านมุมซ้ายล่างนะครับ มาดูนะนี่อันนี้คือ มาตราส่วน ไม้บรรทัดนะครับ ประมาณช่วงเท่านี้เท่ากับ1ช่วงกริดนะครับผม ซึ่ง 1 ช่วงกริดเนี่ย เดี๋ยวผมอธิบายละเอียดอีกหน้าแล้วกัน แต่หน้านี้เราให้รู้ว่ามันมีมาตราส่วนไม้บรรทัดให้เรานะ เนี่ยผมวงไว้ให้ดูนะครับเนี่ยครับมันจะเท่ากันใน1ช่วงกริดหรือว่า2เซนติเมตรในแผนที่1ต่อ 50,000 นะครับ หรือ 1 กิโลเมตรในพื้นที่จริงนะครับ 1 ช่องเนี่ยจำไว้ให้แม่นนะครับผมออกข้อสอบประจำเลยครับ แล้วเนี่ยมีปัญหาคือว่า UTM เขตกริด มันมีทั้งโซน 48 และก็เขตกริดโซน 4 47 ด้วย มันมี 2 โซนมันไอพื้นที่แผนที่ของจังหวัดจันทบุรีไอสระแก้วเนี่ยครับ อำเภอสอยดาวน่าจะสระแก้วนะครับผม มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ในค่อม2โซน เพราะฉะนั้นนะพื้นที่ หลายๆระวางแล้วกันนะครับผมมันก็จะมีไอเขต พิกัดกิจเนี่ยให้มา2ตัวนะครับจำไว้ให้แม่นนะฮะอันนี้คือผมเอาตัวที่มันมีปัญหามาให้ท่านได้รับ ได้เห็นนะครับ แต่ว่าแผนที่ที่มันไม่มีปัญหาหรืออยู่โซน 47 ไปเลยขาดไปเลยก็ใช้พิกัดอะไรไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ หรืออยู่โซน 48 ไปเลย มันก็ไม่มีปัญหา แต่อันเนี้ยมันมี พิกัดมาให้ 2 ชุดนะครับผมนะฮะ มันมีโซน 48 นะครับผมเป็นเส้นสีดำเนี่ยครับสีดำคือโซน 48 นะครับ โซนสีน้ำเงินนี่ฮะมันคือโซน 47 ต้องดูนะครับว่า เราต้องการพิกัดโซน 47 หรือโซน 48 เพราะค่ามันไม่เท่ากันนะครับผมอันนี้ย้ำนะครับดูตัวเลขอีกทีแล้วผมมันไม่ผมตาไม่ค่อยดีด้วยเลขมันไม่ตรงกันนะครับ นี่แหละคือปัญหาที่ผมคอมเมนต์ไว้เมื่อกี้นะครับในบริเวณที่ คล่อมโซน โอเคนะครับ นี่ฮะ เส้นลองจิจูด102เนี่ยมันลากผ่าน จังหวัด อำเภอจังหวัดแนวจังหวัดที่ผมชี้แจงเมื่อกี้นะครับผม เนี่ยฮะ เส้นนี้เนี่ยผมลากมานี่คือเส้นเนี้ย อันนี้โซน47อันด้านฝั่งนี้โซน48แนวคร่อมโซนคือตำแหน่งที่มีปัญหานะครับผมย้ำนะครับผม ต้องระบุให้ชัดเจนว่าอ้างอิงโซน47หรือโซน48ถ้าเราไปใช้แผนที่ที่มันคร่อมโซนย้ำนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับว่ามีตำบลอะไรบ้างอะไรละเอียดแต่ว่า ขออภัยจริงครับแผนที่มัน ใหญ่พอมันเอาไว้ในจอสไลด์นี่มันก็ดูเล็กก็เป็น จังหวัดต่างๆครับเน้นว่าจังหวัดต่างๆที่ผมทำไว้ให้สไลด์ก่อนนั่นแหละครับไปดูอีกทีนะครับอันนี้ก็ต้องคงต้องซูมดูเดี๋ยวถ้าผมส่งเป็นไฟล์ PDF ให้ก็น่าจะได้เห็นชัดขึ้นนะว่า มันอยู่อำเภอจังหวัดตำบลอะไรบ้างในนี้นะครับผมลงรายขอเอาลงมีรายละเอียดลงให้แล้วนะครับ ก็ไปอย่างน้อยก็คือต้องจำนะครับว่ามันผ่านจังหวัดอะไรบ้างนะโซน แนวเส้นแบ่งโซน102เนี่ยครับ นะจำให้แม่นนะครับผมเนี่ย ไล่มาอย่างที่ผมว่าเลยจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาปราจีนสระแก้วจันทบุรีลงไปถึงนราธิวาสนะครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน Line OA